สวัสดีครับ มาพบกับการรีวิวรถของ The Exclusive Motors อีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับก็มีรถ สอง คันที่เป็นรถสุดพรีเมียมเลยนะ ของโชว์รูมเรานะครับ สอง คันนี้ไฮไลท์หลักๆเลยนะครับ ก็คือไมล์น้อยนะครับ เป็น Fortuner สองจุดแปด ตัว Legender นะครับ ขับ สี่ ด้วยนะ Sigma โฟร์ คันหนึ่งสีดำคันหนึ่งสีขาวนะ เรียกว่าตอนนี้ในตลาดนะผมการันตีนะ เลขไมล์น้อยมาก เลขไมล์น้อยสุดแล้วกัน เอาคันนี้คันนี้ตัวนี้ที่ผมวางข้างหน้าเป็นไฮไลท์เนี่ยไมล์ สองพัน เองนะ ไมล์แค่ สองพัน โลถ้าท่านหาไมล์น้อยกว่านี้ได้ inbox มาบอกผมด้วยนะครับ ไมล์ตัวนี้น้อยจริงนะครับ ข้างบนสีขาวสวยๆ ไมล์ สี่พัน โลนะสองคันนี้ไมล์น้อยจริง แล้วก็เป็น Legender นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทั้งคู่เลยนะ แล้วก็ตัวรถนะครับ ต้องบอกได้เลยนะครับ เป็นรถจาก Toyota Motor เลยนะครับ เป็นรถ test drive ที่เราเห็นอยู่เยอะๆๆๆเนี่ยขายกันอยู่เนี่ย บางคนก็ถาม inbox มาถามผมนะ ว่าเอ้ยทำไม Legender มันเยอะจัง ก็เป็นรถ Toyota Motor รถ test drive เขาหมดแหละ แต่ของเราคัดสภาพนะ ตัวนี้เป็นไมล์น้อยที่สุดนะครับ ตอนนี้อาจจะมีขายกันบ้างนะ ขายราคาถูกลงมาหน่อย แต่ว่าเลขไมล์ก็ต้องบอกว่าเป็นหลักหมื่น หลายหมื่นก็มีนะ แต่ตัวนี้หลักพันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าจริงๆ Legender เนี่ยเปิดตัว สองพันยี่สิบ เนี่ยมันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้างนะ จากตัว Fortuner นะครับในปีที่เปิดตัวนั้นปี สองพันสิบห้า นะ Legender เปลี่ยนเยอะเลยครับ ต้องบอกว่านี่เป็น Final Minor Change นะ Minor Change ครั้งสุดท้ายแล้ว ก่อนจะเปลี่ยนโฉมนะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ออฟอะไรเขาจัดมาให้เต็มจริงๆนะครับ เริ่มดูจากไฟหน้าเลย ไฟหน้าเนี่ยเราเห็นเลยนะครับ เป็น แอล อี ดี เต็มระบบเลยนะครับ พร้อม Daytime Running Light นี่ สี่ เส้นให้เลย คือขับมาแต่ไกลเนี่ยสวยรู้เลย Legender นะครับ ไฟตัดหมอกนะ ไฟตัดหมอกก็เป็นแบบ แอล อี ดี เหมือนกัน นี่เรียกว่า แอล อี ดี ทั้งไฟหน้า แอล อี ดี ทั้งไฟตัดหมอก เรียกว่าเต็มระบบเลยนะครับ ไฟเลี้ยวปรับมาอยู่ด้านล่างนะ เป็นแบบ sequential นะ กระจังหน้านี่เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะ เป็นสีดำ และความปลอดภัยเนี่ยเต็ม max เลย นี่คือเรดาร์นะ อยู่ข้างใน มีเรดาร์อยู่ข้างในด้วยนะครับ เป็น Pre-collision system กันการชนล่วงหน้าเลยนะครับ มีเบรกอัตโนมัติช่วยด้วย เจ๋งมาก มีกล้องด้านหน้าให้ นี่เห็นไหม คือเรียกว่าด้านหน้าเนี่ยลุคเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะ ไม่มีโครเมียมเหลืออยู่ เป็นสีดำ ดูดุดูโหดนะครับ แล้วก็ออปชั่นจัดเต็มจริงๆนะ กล้องไม่ได้มีแค่ด้านหน้าอย่างเดียวนะ ต้องบอกว่ากล้องเนี่ยมีมาให้รอบคันจริงๆนะครับ ด้านข้างกระจกมองข้างนี่เราจะเห็นนะ มีกล้องทั้งซ้ายขวาเลยนะครับ เพราะว่ารถคันนี้มีกล้อง สามร้อยหกสิบ ให้ด้วย ด้านหลังก็จะมีอีกหนึ่งกล้องนะครับ เรียกว่ามองรอบคัน round view camera ได้เลยนะครับ ล้อของ Legender ตัวใหม่เนี่ยเป็นตัว แม็ก ยี่สิบ นิ้วมาให้เลยนะครับ จากโรงงานสวยอย่างนี้เลยนะครับ เป็น two-tone สีเงินตัดกับสีเทานะ ยี่สิบ นิ้วเลยหล่อๆอย่างนี้มาเลยตั้งแต่เกิดนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรแล้ว เท่แล้วนะครับ ด้านข้างก็จะมีบันไดข้างให้ มีเรลหลังคาด้านบนให้นะครับ แล้วก็ signature ของ Fortuner ที่ไม่ลืมนะ มีโครเมียมเนี่ยมีแค่ตรงนี้อย่างเดียวเลย เส้นแนวข้างเนี่ยที่เป็น signature เขา นอกนั้นสีเดียวกับตัวรถหมดเลยนะครับ ด้านหลังถ้าเราดูนะครับ นี่ ไฟท้ายเปลี่ยนใหม่ทั้งโคมเลย เป็นไฟแบบ แอล อี ดี เต็มระบบนะครับ มีไฟเลี้ยวแบบ Sequential ให้อีกด้วยนะ สวยงาม มีกล้องมองหลังให้อีกหนึ่งตำแหน่ง อันนี้ที่เราบอกนะ มีกล้องเนี่ยรอบคันเลยจริงๆนะครับ ตัวนี้ที่บอกว่าเป็นตัวท็อปเพราะว่านี่ครับ เป็นตัว สองจุดแปด Legender Sigma โฟร์ ขับ สี่ ด้วยนะครับ อันนี้ท็อปจริง ออกห้างนะครับล้านแปดสามเก้าเลยนะ เรียกว่าเกือบเกือบสองล้านนะรถคันนี้นะครับ ลุคเขาจะเปลี่ยนจากรถที่แบบดูเป็นแบบรถลุยๆหน่อยนะ ของ Fortuner ที่ออกมาตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า เป็นรถที่แบบจะดูแล้วรู้สึกว่าพรีเมียมมาก นอกจากออปชันที่จัดมาเต็มแล้ว รายละเอียดข้างในก็สวยงามมากนะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน ก่อนอื่นให้ดูกุญแจเขาก่อน กุญแจเป็นแบบ smart key นี่เขียน Fortuner สวยๆเป็นลายโทนเงินตัดดำนะ เข้ามาดูนะครับ ข้างในอะสวยมาก เป็นโทนสีขาวนะครับ ตัดกับสีดำคือดูพรีเมียมไปเลย อย่างที่ผมบอกมันจะดูแบบเปลี่ยนลุคไปเลยจากรถที่แบบดูลุยๆ อันนี้จะดูแบบโอ้โหหรูหรา นี่นี่กลิ่นใหม่ยังอยู่เลยนะ สองพัน โลเนี่ยกลิ่นใหม่อยู่เลย สวยมากนี่พลาสติกยังไม่แกะเลยนะฮะ scuff plate เนี่ย สวยงาม นี่ก็ยังไม่ได้แกะนะ นี่พลาสติกหุ้มนี่ก็ยังไม่ได้แกะ รถใหม่ยังไงงั้น รถใหม่ไม่มีของนะ ตอนนี้ไม่ต้องรอของมาเอารถได้เลย สองพัน โลเนี่ย นี่ขึ้นมานั่งดูนะครับ ขออนุญาตสตาร์ทเครื่องก่อนนะครับ ผมอยากให้ดูเลขไมล์ก่อนเลยเบื้องต้นนะครับ นี่กราฟิกเขาสวยจริงนะ Fortuner Legender นะ นี่ เลขไมล์ สองพันสี่ร้อยแปดสิบ กิโลนะครับ อันนี้น้อยจริงนะครับ จะบอกก่อนเลยว่าน้อยจริง น้อยที่สุดในตลาดผมกล้าการันตีเลยตอนนี้หาเลขไมล์ สองพัน โลแทบจะไม่เหลือแล้วนะครับ ไม่มีแล้ว ยังมีที่ Exclusive Motor ของเราอยู่นะครับ ด้านในสวยงามอย่างที่เมื่อกี้ผมเรียนนะครับ จะเป็นโทนดำนะ หนังสีดำตัดกับ เรียกว่ามีเล่นเล่นได้นะครับ สีขาวกลืนกันกับเบาะนะ เบาะเขาก็เป็นสีขาวตัดกับสีดำสวยงามอย่างนี้นะครับ รวมถึงแผงประตูด้านข้างด้วยนะ สวยงามนะครับ แล้วก็ด้านในเนี่ยจะบอกได้เลยว่าจัดเต็มมานะครับ อันนี้จะเป็นแบบ format เดิมนะ แต่เขามีเปลี่ยนจอให้ดูแบบสวยงามมากขึ้นนะครับ จอใหญ่ ผมว่าต้องมีอยู่ประมาณ สิบเอ็ด นิ้วอ่ะ สิบ กว่า สิบเอ็ด นิ้วนะครับ ใหญ่มากนะครับ จอใหญ่บึ้มเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ออปชันเขาจัดเต็มมาจริงๆนะครับ ใช้งานได้หลากหลายเลยนะครับ มีแอปต่างๆ ใช้เต็มไปหมดเลยนะครับ เป็นบลูทูธนะวิทยุ แล้วก็มี Apple CarPlay Android Auto นี่ใช้ได้หมดเลยนะครับ เจ๋งมากเลยอ่ะ เรียกว่าเป็น iPad อยู่บนจอรถเลยนะครับ นี่มีกล้อง สามร้อยหกสิบ ให้ด้วยกราฟิกใช้ได้นะ กราฟิกสวยนะครับ ก็เนี่ยเห็นรอบคันเลยนะครับ Around View Camera นะ ปรับได้หลายอย่างด้วยนะครับ อันนี้ปรับ อันนี้ปรับแค่กล้องหน้าอย่างเดียวก็ได้นี่ นี่กล้องด้านข้าง เจ๋งนะ นี่เป็น สาม ดี คือเรียกว่าจัดเต็มมาจริงๆ ส่วนวิทยุเนี่ยใช้เครื่องเสียงของ เจ บี แอล นะ อันนี้จะมีโลโก้ เจ บี แอล อยู่ให้เห็นนะฮะ คือเป็น เจ บี แอล ทั้งคันเลยนะ ตรงลำโพงด้านหน้านะครับ Tweeter ก็มีมาให้นะครับ แล้วก็ลำโพงรอบคันนะ รวมถึงมีซับวูเฟอร์ด้านหลังให้ด้วย อันนี้เป็นของ เจ บี แอล มาหมดเลยนะครับ เฉพาะ Legender ตัวท็อปเท่านั้นนะครับ แล้วก็ตัวแอร์เนี่ย แอร์ก็ยังเป็นแบบแอร์ อันนี้ที่ผมชอบติก็คือแอร์เขายังขี้เหนียวอยู่นะ แอร์เป็นแบบ one zone จริงๆ มันน่าจะเป็น dual zone ให้ได้แล้วนะ แต่ว่าเอาละเขาให้ one zone มาก็ one zone ส่วน ระบบขับเคลื่อนอันนี้จะเป็นจุดขายของเขานะ คือมีขับเคลื่อน สี่ ล้อนะ มีทั้งแบบ High ทู High โฟร์ แล้วก็ Low โฟร์ ให้ด้วยนะครับ อันนี้เอาไว้ลุยได้จริงนะครับ ด้านล่างนี่ก็จะมีนี่ power outlet ให้นะครับ มี power outlet ให้หนึ่งตำแหน่งนะครับ แล้วก็มีระบบช่วยเหลือเรื่องการลงเขานะ อันนี้ช่วยได้เยอะเวลาไปทริปไปอะไรนะครับ ส่วนด้านล่างนี่ก็จะเป็น wireless charger ให้ด้วยเลย อันนี้วางโทรศัพท์เข้าไปชาร์จได้เลย อันนี้เพิ่มเติมเข้ามานะครับสำหรับรุ่นใหม่ตัวนี้นะครับ ตัวนี่ เอกลักษณ์ของเขาตู้เย็นก็ยังมีมาให้นะครับ อันนี้หุ้มหนังสวยเลยนะครับ แล้วก็มีลิ้นชักให้อีกหนึ่งตำแหน่ง ช่องเก็บของเนี่ยบอกให้เลยว่าเหลือเฟือนะเต็มที่เลย ส่วนลายไม้เนี่ยเขาจะออกแนวหรูหรานะ เป็นลายไม้แบบ gloss นะ เป็นสีดำแบบ bird eye แต่ gloss เลย สวยงามนะครับ ตัดกับสีเงิน คือคุณภาพเนี่ยดูดี แล้วเกียร์ก็เป็นเกียร์ยังเรียกว่าเป็นเกียร์แบบดั้งเดิมนะ ที่เปิดตัวในปี สองพันสิบห้า อยู่ จริงๆ น่าจะเปลี่ยนนะ เพราะพวกแบรนด์ยุโรปเขาเปลี่ยนกันหมดแล้ว อันนี้ยังใช้เกียร์ หก speed อยู่นะครับ แต่ว่าก็โอเค ใช้งานง่ายทน อันนี้คือเอกลักษณ์เขาอยู่แล้วนะครับ Fortuner เกียร์มีโหมดในการปรับเปลี่ยนให้ถึง สาม โหมดนะครับ มี Eco Mode Normal Mode แล้วก็ Sport Mode อันนี้จัดวางไว้เรียบร้อยตรงนี้นะครับ มีระบบการลื่นไถล traction control auto start stop นะ อันนี้มีให้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ ครบถ้วน ด้านในสำหรับที่เก็บของก็มีพื้นที่ใช้สอยพอสมควร หุ้มด้วยหนังอย่างดีเลย อันนี้ดี แต่เบรกมือยังเป็นแบบ manual นะ ซึ่งผมจริงๆ ส่วนตัวผมชอบเบรกมือ manual ผมว่าดีอยู่แล้วนะครับ พวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยก็จะเป็นแบบ multifunction ให้นะครับ ด้านซ้ายเนี่ยปรับลุกเรื่องเครื่องเสียง แล้วก็โหมดต่างๆนะครับของวิทยุตัวนี้ ด้านขวาเนี่ยจะเป็นโหมดสำหรับนี่นะครับดู information display ประมาณสัก สี่ นิ้วเนี่ยตรงนี้สามารถดูได้นะครับเนี่ยมีข้อมูลต่างๆ ให้เยอะแยะมากมายนะครับ อันนี้ถือว่าดีมากนะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างครบถ้วนนะตัวนี้นะครับจะมีปุ่มช่วยนะครับเตือนเวลารถออกนอกเลนให้ด้วยนะ อันนี้ดีนะครับ แล้วก็มีเรดาร์อันนี้เป็นเรดาร์นะครับที่ข้างหน้ากันการชนด้านหน้าเป็น pre-collision อันนี้ถือว่าค่อนข้างครบถ้วน ตัว Cruise Control มีให้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าดีมากเลยนะครับ ส่วนออปชันต่างๆ ตัวนี้ก็จะมีมีระบบ kick kick sensor ให้ด้วยนะสำหรับฝาท้ายด้านหลังเนี่ยสามารถ off สามารถ on ได้นะครับ อันนี้ อันนี้ก็ถือว่าดีนะครับ ใช้งานได้จริงนะครับ เอาละคร่าวๆประมาณนี้นะ อันนี้เป็นของ Fortuner Legender ตัวท็อปสีดำที่เราเห็นอยู่นะ ด้านหลังเนี่ยไม่ต้องสาธยายเยอะแยะ ออปชั่นจัดเต็มเหมือนกันนะ เบาะนะครับก็เหมือนกับเบาะด้านหน้านะ เป็นสีขาวตัดสีดำมีพรม Legender สวยๆ ให้อย่างนี้เลยด้วยนะ เรียกว่าออปชั่นจัดเต็มครบถ้วนนะ แอร์ด้านหลังมีให้พร้อมนะครับ เป็นแอร์แยก สอง แถวหลังนะครับ แล้วก็มีโหมดปรับแอร์ด้านบนให้เรียบร้อยเลย อันนี้ถือว่าค่อนข้างครบถ้วนนะ ดูฝาท้ายด้านหลังดีกว่า เปิดให้ดูนะ เป็นแบบไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับ เมื่อกี้ที่ผมบอกมี kick sensor สามารถใช้ kick sensor ได้ด้วย อันนี้เบาะพับขึ้นให้อยู่นะ เก็บของได้เยอะเลย Fortuner เนี่ยสะดวกสบายอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ ก็อันเนี้ยผมว่ารถคันนี้สวยจริงไรจริงนะ รีบเข้ามาจับจอง ใครไม่ชอบสีดำมาดูสีขาว สีขาวมีเหมือนกันนะ อันนี้สีขาว ได้ black top ด้วยหลังคาสีดำนะสวยงามเลยตัวนี้ก็ไม่ได้สวยด้อยกว่าตัวนั้นนะจะบอกให้เพราะว่าเลขไมล์ก็ สี่พัน โลคือมากกว่าอีก สองพัน โลแต่รถสวยกิ๊บเลยเหมือนกันนะครับเป็นรถโตโยต้ามอเตอร์เหมือนกันนะครับสวยงามเดี๋ยวให้เข้ามาดูเลขไมล์ก่อนเลยนี่ สี่พันแปดร้อย โลก็ยังไม่ถึง ห้าพัน โลละรถสวยออปชั่นเหมือนกันจัดเต็มเหมือนกันนะครับจอเหมือนกันทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะและใครอยากได้สีขาวตัวนี้ที่ดีคือขาวและ black top สีดำนะครับเออเมื่อกี้ผมลืมจะให้ดูนี่ด้วยนะด้านในเนี่ยตรงนี้ข้างประตูเนี่ยสำหรับตัว Legender เนี่ยเขาจะมี Ambient Light ให้เรียบร้อยนะคือเรียกว่ากลางคืนขับมาเนี่ยสวยเป็น Ambient Light สีออกโทนสีน้ำเงินม่วงสวยงามนะครับมีให้ทั้งประตูหน้ามีให้ทั้งประตูหลังนะคือคนนั่งหลังก็จะเห็นนะเป็น Ambient Light สีน้ำเงินม่วงสวยข้างในเหมือนกันนะสวยงามแบบนี้เลยนะครับสภาพเนี่ยผมให้ดูเลยสภาพเบาะเนี่ยสวยงามเดิมๆเลยพรมมีมาให้ครบนะจากโรงงานนะไอตัวนี้เหมือนกันยังไม่ได้แกะเลย สติ๊กกงสติ๊กเกอร์นะอันนี้เรียกว่าคือมาจากโรงงานไงงั้นเลยนะฮะสีขาวนี่จะได้ดีหน่อยคือตัวด้านหลังเนี่ยเขาจะตัดด้วยสีดำผมไม่รู้นะผมว่าสองคันนี้ได้สองลุคคันนู้นจะดูโหดเลยส่วนคันนี้จะดูหรูและดูแบบแนวกึ่งกึ่งสปอร์ตสปอร์ตแบบมีคลาสอะดูหรูหรานะครับเพราะมันสีขาวตัดกับสีดำทั้งรวม black top ด้วยนะนี่ให้ดูด้านหลังกัน สวยงามนะครับสภาพแบบนี้เลยใหม่ๆจากโรงงานใครหารถป้ายแดงไม่ได้รีบมาเอาที่นี่เพราะสองคันนี้เนี่ยสภาพการันตีสวยสุดในตลาดแล้วจริงๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันนะครับห้องเครื่องก็เป็นจุดขายของ Legender รุ่นนี้นะครับเพราะว่าเครื่องยนต์เนี่ยเขาได้รับการพัฒนาใหม่นะครับตัวนี้นะครับก็เรียกว่าเป็นเครื่องรหัส หนึ่ง จี ดี ที่ว่าใช้ใน Fortuner รุ่นท็อป Revo รุ่นท็อปเครื่องตัวนี้เลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับตัวนี้เนี่ยแรงม้านี่เขาเพิ่มขึ้นนะครับแรงม้าตัวนี้ของเครื่องรหัสตัวที่ปี สองพันยี่สิบ ขึ้นไปเนี่ย หนึ่ง จี ดี จะขึ้นมาถึง สองร้อยสี่ แรงม้าแล้วบวกกับแรงบิดถึง ห้าร้อย นิวตันเลยเยอะมากนะคือเรียกว่าทางใกล้ทางไกลไม่ต้องห่วงอ่ะถือว่าครบเครื่องนะครับตัวนี้ครบเครื่องจริงๆถามว่าประหยัดน้ำมันไหมไม่ต้องห่วงเพราะว่าถ้าวิ่งทางไกลเนี่ยตัวนี้ประหยัดน้ำมันยิ่งกว่าเครื่อง สองพันสี่ อีกนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยเหมาะกับวิ่งทางไกลใช้ในเมืองอาจจะกินน้ำมันเยอะกว่า สองพันสี่ นะแต่ว่าถ้าวิ่งทางไกลเครื่อง สองพันแปด ประหยัดน้ำมันกว่าแน่นอนนะครับเพราะว่าเขาแบกน้ำหนักตัวนี้สองตันนะรถประมาณสองตันเนี่ยเครื่องใหญ่ดีกว่าเครื่องเล็กแน่นอนอยู่แล้วนะครับแล้วก็รถตัวนี้เนี่ยผมจะบอกเลยว่าสภาพข้างในเนี่ยจริงๆไม่อยากบรรยายเท่าไหร่นะดูเอาเองแล้วกันนะให้ให้ภาพมันเล่าเรื่องเลยแล้วกันนะสภาพโครงสร้างสวยกิ๊บนะคือป้ายแดงแล้วก็ warranty ยังมีอยู่นะตัวนี้ warranty มีอยู่ถึงห้าปีนะครับจากโรงงานให้เลยนะแสนห้าหมื่นกิโลหรือห้าปีอันนี้วิ่งแค่ สี่พัน โล warranty เหลือๆเลยนะครับห้าปีก็ตีไปปีหมดปี สองพันยี่สิบห้าหมดปี สองพันยี่สิบห้า ปีนี้เพิ่ง สองพันยี่สิบสอง warranty ยังเหลืออีกสามปีเต็มๆใช้ไปเหมือนรถใหม่เลยแล้วกันนะแต่ราคาสุดคุ้มเดี๋ยวเรามาดูราคากัน สองคันนี้ไมล์ใกล้เคียงกันนะคันหนึ่ง สองพัน โลสีดำคันหนึ่ง สี่พัน โลสีขาวอยู่ที่คนชอบราคาผมตั้งเท่ากันเลยนะครับราคาที่นี่ครับ รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ ขาย หนึ่งล้านหกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง แปลว่าลดไปเกือบ สองแสน บาทแล้วนะครับ ไม่เอาก็ไม่รู้จะยังไงแล้วนะ เพราะรถเนี่ยเหลือให้แค่ สอง คันนี้นะ ที่วิ่งมาหลักพันโลนะครับ นอกนั้นผมขายเกลี้ยงแล้ว Fortuner ผมขายเกลี้ยงจริง ช่วงนี้ต้องเรียกเป็นช่วง hot deal เลยนะ ใครสนใจรีบเข้ามาติดต่อนะครับ สอง คันนี้ใครได้เป็นเจ้าของผมถือว่าโชคดีมาก เพราะเหมือนได้รถป้ายแดงไปจริงๆนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเดือนพฤษภาคมนี้นะ ผมยังมีโปรโมชั่นให้อีกสำหรับท่านที่กังวล อุ้ยไอ้ warranty เนี่ยมันมี สาม ปีก็จริงนะ แถม Fixman ให้อีก สอง ปีต่างหากอีกด้วย ถ้าท่านอยากได้เรามี warranty พิเศษอีก สอง ปีให้กับท่านด้วยนะครับ ก็รถใช้แล้วคุณภาพนะครับ ยังมีให้เลือกอีกเยอะนะครับ ที่โชว์รูม The Exclusive Motor ของเรา แต่ Fortuner เนี่ยขายกันกระหน่ำจริงๆนะครับ ขายจนไม่มีรถขายอยู่แล้ว รีบเข้ามาจับจองกันนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ